สวัสดีครับ วันนี้นะครับทางบัวหลวงรีเสิร์ชเราก็มีการออก Idea Call ในส่วนของตัว COM7 นะครับซึ่งจะประกาศงบในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะครับโดยมันก็เป็นธีมต่อเนื่องนะที่เราบอกว่าตอนนี้เราน่าจะมาเลือกเล่นหุ้นกลุ่ม Mid Cap หรือว่า Smith to อ่า Small to Mid Cap นะครับที่มี outlook ที่ดีกำไรน่าจะออกมาโดดเด้งนะครับแต่ว่าราคาก็ยังนิ่งอยู่นะครับก็น่าจะเห็นการแรลลี่ขึ้นไปได้นะครับดังนั้นประเด็นที่เราให้ idea call ในการลงทุน COM7 วันนี้นะครับก็มีอยู่ทั้งหมด สามสี่ point ด้วยกันนะครับเรื่องแรกเลยเนี่ยเราคิดว่าตัวกำไรไตรมาสสี่นะครับที่จะประกาศเนี่ยน่าจะทำ all time high แล้วก็ไม่ใช่การทำ all time high แบบธรรมดาด้วยน่าจะเติบโตค่อนข้างเยอะพอสมควรด้วยเราลองเคาะตัวเลขดูนะว่าอย่างน้อยมันน่าจะโตได้ระดับประมาณ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ year on year Q on Q เลยนะครับตรงเนี้ยก็น่าจะเป็นการเรียกว่าเป็น positive surprise หรือว่าเป็น การเซอร์ไพรส์ตลาดในเชิงบวกเนี่ยที่ดีกว่าทุกคาดการณ์ในตลาดเลยนะครับเพราะว่าตลาดก็ทำกันอยู่ต่ำเจ็ดร้อยนะครับถ้าออกมาประมาณสักเจ็ดร้อยห้าสิบกว่าๆบวกลบบวกขึ้นไปเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเซอร์ไพรส์กับตลาดได้นะครับตรงนี้ก็เป็น positive ที่หนึ่งนะครับเรื่องที่สองเนี่ยเป็นเรื่องของในสัปดาห์หน้าเขาก็จะมีการจัด Opportunity Day แล้วก็ Analyst Meeting นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นการพูดถึงแผนธุรกิจแหละว่า Outlook ของตัว COM7 จะเป็นยังไงในปีนี้นะครับหลังจากที่เขาก็จัดทัพกันมาระยะหนึ่งละก็คิดว่าน่าจะมีเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นนะครับให้นักลงทุนได้รับฟังกันนะครับแล้วก็ได้นำมาวิเคราะห์กันต่อนะว่าตัวภาพของ COM7 เราจะเห็นภาพเป็นไงซึ่งที่ผ่านมาเขาก็ไม่ได้เคยทำให้ผิดหวังนะครับดังนั้นเราคิดว่ารอบเนี้ยก็น่าจะตื่นเต้นไม่ต่างกันนะครับแล้วก็เรื่องที่สามถ้าเราไปมองดูเรื่องกระแสช่วงนี้ก็มีเรื่อง True กับ ดี แท็ก นะครับอ่าสองตัวสองคนนั้นเขายังไงก็ว่ากันไปแต่ว่าในส่วนของตัว COM7 เองเราคิดว่าน่าจะมี windfall นะหรือว่ามีตัวอานิสงส์ตกลงมาด้วยนะครับเพราะว่าเดิมทีเขาก็มีการทำธุรกิจกับ True อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวการเข้าไปบริหารร้านค้าหรือว่าขายซิมต่างๆนะครับการที่มี Deal to X ดี แท็ก เนี่ยเราก็มองว่าเป็นโอกาสนะอันนี้เราประเมินเองว่าน่าจะเป็น upside ขึ้นมากับตัว operation ของตัว COM7 ด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็สุดท้ายพอมันออกมาเซอร์ไพรส์อย่างนี้ outlook ก็ดีด้วยอย่างเงี้ยน่าจะนำไปสู่การที่นักวิเคราะห์ก็จะมีมุมมองที่เป็นเชิงบวกกับตัว COM7 มากขึ้นนะครับในตลาดก็น่าจะเห็นการปรับประมาณการขึ้นแหละเพราะว่ากำไรมันน่าจะออกมาเซอร์ไพรส์แล้วก็สุดท้ายเนี่ย outlook ที่ดีก็จะเป็นการ re-rate ตัว valuation ต่างๆขึ้นไปด้วยนะครับตรงเนี้ยเราก็เป็นสิ่งที่เรามองเป็นไอเดียในวันนี้แล้วก็เป็นการคาดหวังนะว่าตัวราคาหุ้นของ COM7 เนี่ยที่มันนิ่งๆอยู่สักพักแล้วเนี่ยมันน่าจะเห็นการแรลลี่ขึ้นไปได้นะครับในส่วนของตัวประมาณการกำไรของตัวราคาแล้วก็ราคาเป้าหมายของเราเนี่ยก็อยู่ระหว่างการปรับปรุงนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอฟัง Analyst Meeting วันที่หนึ่งมีนาคมนะครับแล้วเดี๋ยวเอามาปรับกันว่าจะไปได้ถึงแค่ไหนนะครับวันนี้ก็เป็น Idea Call COM7 ตามนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ